ประเพณีโบราณไทยอีสาน การเลือกคู่ครอง สำหรับการเลือกคู่ครอง ถ้าเลือกได้ดี ทำได้ถูก จะมีความสุขความเจริญ สุขสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทอง ถึงทุกข์จนมาก่อน ก็จะมั่งมี กลายเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี ทั้งนี้แล้วแต่คู่ครองนั้นจะมีความรัก สมัครสมาน ถูกต้องปรองดองกันได้น้อยมากเพียงใด หากเลือกแล้วแต่ไม่ได้ดี หรือหาดีไม่ได้ ให้ถือว่าเป็นกรรมของเรา อยู่ก็ไม่ดี หนีก็ไม่รอด ให้ถือว่า กกมิ่งแขวน กกแน่นหอย ดังภาษิตโบราณอีสานว่า ชะตามาตกนี้ จำหนีก็ต้องอยู่ แผ่นดินทอหมากบ้า แผ่นฟ้าทอดงมอน ขอเมียนกระดูกดอม คู่ครองที่เจริญ มีความเคารพ พ่อแม่ ปู่ย่า ตายาย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รักใคร่นับถือญาติพี่น้อง เมียปฏิบัติผัวดังนี้ เคารพและรักผัว ตื่นก่อนนอนทีหลัง ปฏิบัติ ปฏิถากผัว จัดของกินของใช้ให้ผัว วันศีลวันพระสมมาผัว เวลากินให้ผัวลงมือก่อน เดินบนเรือนให้ค่อยเดิน อย่าพูดเสียงดัง เอาเท้าผัวเช็ดผมก่อนนอน ลักษณะของชายที่ดีต้องประกอบไปด้วยลักษณะดังต่อไปนี้ค่ะ มีรูปสมบัติ มีรูปร่างสมประกอบ ไม่พิกลพิการ เสียแข้งขาหูตาเป็นต้น คุณสมบัติความรู้ดี ประพฤติดี มีศีลธรรม เคารพต่อกฎหมาย และจารีตประเพณีของบ้านเมือง มีฐานะสมบัติ มีเรือนชานบ้านช่อง ที่ทำมาหากิน ชายที่มีลักษณะอย่างนี้ สมควรที่หญิงจะเลือกเอามาเป็นคู่ครองอย่างแท้จริง ลักษณะของหญิงที่ดี สมควรที่ผู้ชายจะเลือกเอามาเป็นคู่ครอง ต้องมีลักษณะไม่เหมือนผู้ชาย แต่เพราะผู้หญิงนอกจากเป็นเมียแล้ว จะต้องเป็นแม่เรือนอีกด้วย จึงต้องเพิ่มลักษณะแม่เรือนเข้าอีก คือต้องรู้จักเรือนสาม น้ำสี่ เรือนสามนั้นได้แก่ เรือนผม เรือนไฟ เรือนนอน เรือนทั้งสามนี้ต้องรักษาให้สะอาด น้ำสี่นั้นได้แก่ น้ำกิน น้ำใช้ น้ำเต้าปูน น้ำใจ น้ำเหล่านี้ต้องให้สะอาดและให้เต็มบริบูรณ์ ดังภาษิตโบราณว่า หญิงใดสมบูรณ์ด้วยเฮือนสามน้ำสี เป็นหญิงดีเลิศล้ำสมควรแท้แม่เฮือน การเล่นสาว การที่ผู้ชายไปพูดเกี้ยวพาราสีหญิง เรียกว่าการเล่นสาว การเล่นของคนโบราณเป็นการแสดงวัฒนธรรมอันดีอย่างหนึ่ง คือคนโบราณนั้น เมื่อสมัครรักใคร่ ไม่มีการล่วงเกิน แม้กระทั่งจับมือถือแขน มีความซื่อสัตย์ต่อกัน ถึงผู้ชายจะไปค้าขายเป็นแรมปี ก็รอคอย ชายก็เหมือนกัน เมื่อสมัครรักใคร่กัน ก็ทำการสู่ขอตามประเพณี โอวาทของธนญชัยเศรษฐี สอนหญิงที่จะไปเป็นสะใภ้ สิบข้อ ข้อหนึ่ง อย่านำความผิดในบ้านไปเผยนอกบ้าน ข้อสอง อย่านำความนินทานอกบ้านเข้ามาในบ้าน ข้อสาม ใครให้จึงให้ ข้อสี่ ใครไม่ให้ก็อย่าให้ ข้อห้า ญาติฝ่ายผัวหรือฝ่ายเมียที่ยากจนมาขอพึ่ง เขาจะให้หรือไม่ให้ ก็ควรจะช่วยเหลือเขา ข้อหก พ่อผัวแม่ผัวทำงาน อย่านั่งดูเฉย จงช่วยเหลือท่าน ข้อเจ็ด ไม่บริโภคอาหารก่อนพ่อผัวแม่ผัว หามาให้แล้วจึงบริโภคภายหลัง ข้อแปด ตื่นก่อนนอนทีหลัง ข้อเก้า ให้ยำเกรงพ่อผัวแม่ผัวเหมือนกลัวไฟหรือกลัวงูพิษ และข้อสิบ ให้เคารพพ่อผัวแม่ผัวเหมือนเทวดา โอวาททั้งสิบข้อนี้เหมาะสำหรับหญิงที่จะไปเป็นลูกสะใภ้ค่ะ หน้าที่ผัวที่ต้องทำต่อเมีย ยกย่องนับถือเมีย ไม่ดูหมิ่นเมีย ไม่นอกใจเมีย มอบให้เมียเป็นแม่เรือน ให้เครื่องแต่งตัวเมีย หน้าที่เมีย เมียจะต้องทำต่อผัว ทำการงานของผัว สงเคราะห์คนข้างเคียงผัว ไม่นอกใจผัว รักษาทรัพย์ที่ผัวหามาไว้ ไม่เกียจคร้านในกิจการงาน ทั้งหมดนี้เป็นคำสอนของคนโบราณไทยอีสาน ที่สอนลูกสอนหลานสืบทอดต่อกันมา หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ